Tune Pocket dot com.
ครับผมสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านบ้านคลองเตาอบนะครับคลิปนี้เป็นคลิปส่งงานนะครับตัวนี้เป็นเตาย่างจับหลักแจงรอนนะครับหรือแหนมเนืองนะครับเป็นรุ่นถ่านนะครับจะเป็นขนาด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ไม้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายและก็สาธิตการใช้งานนะครับตัวงานจะเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสองชิ้นนะครับชิ้นแรกจะเป็นชิ้นตัวเตาเนี่ยนะครับเนี่ยครับสามารถยกยกยกออกจากชิ้นขาได้นะครับและส่วนเนี่ยครับชิ้นต่อไปคือชิ้นขานะครับแต่เราจะติดตั้งล้อเลื่อนให้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นถาดรองนะครับเราสามารถดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ เนี่ยครับเราเวลาเวลาใช้งานจริงนะครับเราก็ติดถ่านที่ตรงนี้นะครับตะแกรงถ่านเนี่ยครับติดทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็เสียบปลั๊กเข้าเตาเสียบนะครับใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับเราติดตั้งหม้อแปลงไปให้แล้วนะครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์ขนาดสิบสองโวลต์นะครับแต่เราจะติดตั้งหม้อแปลงให้ก็ใช้หม้อแปลงเนี่ยครับเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยครับแล้วเราก็เนี่ยครับมันเดินเครื่องไปที่ on ตรงนี้ครับไฟโชว์จะแสดงการทำงานนะครับส่วนตรงนี้เป็นรอบนะครับรอบให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้สิบสองโวลต์คือรอบเร็วแล้วก็หกโวลต์คือรอบช้าก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็ปรับตรงนี้เลยครับ พอใช้งานจริงนะครับเราติดถ่านแดงได้ที่แล้วนะครับเราก็นำนะครับนำจับหลักแจงร้อนหรือแหนมเนืองที่เราเตรียมไว้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตะเกียบใช้แล้วทิ้งนะครับลูกค้าระบุมานะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้ครับสามารถเสียบได้ในขณะเครื่องหมุนเลยนะครับ จะเสียบช่องไหนก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ต้องการ ย่างจนเต็มเตาทั้งหมดเราก็ติดถ่านครึ่งเดียวก็ได้นะครับก็สามารถย่างได้เหมือนกันครับ นะครับประมาณนี้ครับ โอเคครับผมพร้อมส่งครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าจะมีสินค้าอะไรแนะนำโปรดติดตามนะครับ
Tune Pocket dot com.